สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีคุณูปการต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของไทย โดยได้ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ โดยทรงยึดหลักการทรงงาน ตลอดจนทฤษฎีพัฒนาป่าไม้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานไว้ ทรงเสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทั่วทุกหนแห่งของประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนห่างไกล ทุรกันดารห่างไกล โดยมิทรงเห็นแก่ความเหนื่อยยากพระวรกาย ทรงพระราชทานแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ให้ฟื้นกลับคืนความสมบูรณ์ รวมทั้งการอนุรักษ์ดินและน้ำในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ทรงพระราชทานแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ที่อยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ป่า และที่อยู่โดยรอบป่า เพื่อให้ราษฎรสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างถูกต้อง ตามสมรรถนะและหลักวิชาการ สามารถมีรายได้พึ่งพาตนเองได้ และอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนต่อไป เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะเวียนมาถึงนี้ กรมป่าไม้ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของไทย จึงเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าจะได้มีโอกาสร่วมถวายราชสักการะ ในโอกาสที่เป็นมหามงคลยิ่งนี้ กรมป่าไม้จึงได้กำหนดจัดงานปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในครั้งนี้ เพื่อให้เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นจิตสำนึกของประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ รู้สึกรักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ สมดังพระราชปณิธานต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญ หัวหน้าศูนย์ประสานงานป่าไม้ระนอง เปิดกรวยดอกไม้ เพื่อถวายเป็นราชสักการะ และร่วมกันปลูกต้นไม้เป็นการถวายพระพรเป็นลำดับถัดไป ขอกราบเรียนเชิญครับ